บทที่ สามสิบสอง คำสารภาพ วันที่ สิบห้า ธันวาคม อากาศแจ่มใสมาตั้งแต่เมื่อวาน หิมะซึ่งปกคลุมชายฝั่งทะเลสาบนาสุละลายไปมากแล้ว แต่ตอนนี้ความประหวั่นพรั่นพรึงและความตื่นตระหนกแพร่กระจายไปทั่วเมืองนาสุและบริเวณโดยรอบ ราวกับแบคทีเรียล่องลอยกลางอากาศ ชาวเมืองทุกคนรู้กันแล้วว่า ผู้ต้องสงสัยมากที่สุดในคดีฆาตกรรมต่อเนื่องบ้านอินุงามิอันสะเทือนขวัญ ถูกจับกุมบนภูเขายูคิงามิเนะเมื่อวานนี้ และยังรู้อีกว่าฆาตกรคนนั้นไม่ใช่ใคร คือสุเกะคิโยอินุงามินี่เอง หนำซ้ำยังรู้ดีว่าวันนี้จะมีการคลี่คลายปมปริศนาในคดี โดยสุเกะคิโยและผู้เกี่ยวข้องทุกคนในห้องรับรองด้านในบ้านอินุงามิ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขารู้ว่าคดีฆาตกรรม ซึ่งเริ่มจากการฆาตกรรมโทโยอิจิโร่วากาบายาชิ เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมกำลังจะปิดฉากลงแล้ว หากสิ่งที่ยังไม่มีใครรู้คือสุเกะคิโยอินุงามิ ใช่ฆาตกรตัวจริงหรือไม่ การคลี่คลายคดีในวันนี้จะทำให้ทราบแน่ชัด ชาวบ้านในแถบฝั่งทะเลสาบนาสุคอยจับจ้องคนในบ้านอินุงามิด้วยความระทึกใจ ในห้องรับรองด้านในบ้านอินุงามิ ห้องขนาด สิบสอง เสื่อสองห้องทะลุกันห้องเดิม ใบหน้าซึ่งเรียงรายอยู่นั้นดูเคร่งเครียดผิดปกติ มาสุโกะยังมีสีหน้าดุดันไม่เปลี่ยนแปลง เธอหยิบที่เขี่ยบุหรี่ออกมาแล้วสูบยาเส้นด้วยกล้องยาว ถึงร่างกายมาสุโกะจะผายผอม ทว่าแลดูยืดหยุ่นคล้ายสปริง มาสุโกะกำลังคิดอะไรอยู่หนอ เธอน่าจะรู้ข่าวการจับกุมสุเกะคิโยตัวจริงเมื่อวานนี้บนภูเขา ถ้าเช่นนั้นไม่ใช่สิ ก่อนหน้าจะจับสุเกะคิโยตัวจริง มาสุโกะย่อมรู้จากรอยพิมพ์มือแล้วว่าศพกลับหัวในทะเลสาบไม่ใช่สุเกะคิโย กระนั้นมาสุโกะกลับไม่มีท่าทีหวั่นไหว เธอทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้กับสายตาคับข้องใจและรังเกียจของน้องสาว เธอช่างสงบนิ่งเสียจนน่าหมั่นไส้ มาสุโกะสูบยาด้วยกล้องรูปบ้องไม้ไผ่สีแดงสด นิ้วมือซึ่งจับกล้องไม่สั่นเลยสักนิด ทาเคโกะกับโนระโทสุเกะ และอุเมโกะกับโคคิจินั่งอยู่ด้วยกันห่างจากมาสุโกะเล็กน้อย ตรงข้ามกับอาการนิ่งสงบของมาสุโกะ พวกเขาทั้งสี่มีท่าทางคับข้องใจหวาดกลัวและวิตกกังวล คางหนาสองชั้นของทาเคโกะสั่นไม่หยุดหย่อนด้วยความตื่นตกใจสุดขีด ทามาโยะนั่งแยกอยู่เพียงคนเดียวห่างออกไปเล็กน้อย เธอยังสวยไม่เปลี่ยนแปลง ทว่าทามาโยะวันนี้ไม่เหมือนทามาโยะวันอื่น ในตาฉายแววเจ็บปวด เบิ่งตาโต เหม่อมอง คล้ายคนเสียขวัญ ทามาโยะคนเดิมถึงแม้ว่าจะโดนว่ากล่าว โดนมองด้วยสายตาอย่างไร ก็ยังคงนิ่งเงียบเรียบร้อยสวยงามเสมอ วันนี้ทามาโยะกลับประหม่าตกใจ ทิฐิอันแข็งแกร่งซึ่งฝังลึกและคอยค้ำจุนเธอเสมอมา แตกหักลงจากแรงสะเทือนใจบางอย่าง และความหวาดผวาเข้าครอบงำเธอทุกครั้งที่คิดถึงมัน โคคินมิยาคาวะครูสอนโคโต นั่งห่างจากทามาโยะไปเล็กน้อย ท่าทางเธอคงยังไม่รู้ว่าเหตุใดจึงถูกเรียกมาร่วมประชุมด้วย โคคินมิยาคาวะร่างสั่นด้วยความกลัว เมื่อต้องนั่งอยู่ต่อหน้าสามพี่น้องผู้โหดร้าย มาสุโกะ ทาเคโกะ และอุเมโกะ นั่งไม่ห่างจากโคคินคือโคสุเกะคินดาอิจิ กับทนายฟูรุดาเทะ อาจเป็นเพราะความตื่นเต้น ทนายฟูรุดาเทะจึงนั่งกระสับกระส่าย กระแอมตลอดเวลา สลับกับเช็ดหน้าผากและกระดิกขา โคสุเกะคินดาอิจิก็คงตื่นเต้นเช่นกัน เขามองหน้าคนรอบห้องพลางเสยผมอันยุ่งเหยิงของตน บ่ายสองโมงตรง เสียงกระดิ่งเรียกดังมาแต่ไกล ทุกคนมีท่าทางตื่นเต้นทันที ไม่นานก็เห็นร่างของสารวัตรทาจิบาน่าเดินนำมาจากชานเรือนอีกด้าน ตามด้วยสุเกะคิโย ผู้ถูกพนักงานสืบสวนล็อกแขนซ้ายขวา เขาก้าวเท้าโซเซ ถูกใส่กุญแจมือและมีผ้าพันแผลสีขาว พันมือขวาที่บาดเจ็บ สุเกะคิโยเดินมาถึงนอกประตูเลื่อนแล้ว หยุดราวกับหวาดกลัว เขามองหน้าคนรอบห้องด้วยท่าทางหวาดหวั่น เมื่อสายตาไล่มาถึงมาสุโกะ เขาก็สะบัดหน้าหนี จังหวะนั้นเองสายตาเขาปะทะกับดวงตาของทามาโยะ ทั้งสองจ้องตากันไม่ขยับอยู่ครู่ใหญ่ ราวกับละครนิ่ง แต่แล้วเวทมนต์พลันสลาย เมื่อสุเกะคิโยทำเสียงสะอื้นในลำคอและเบือนหน้าหนี ทามาโยะก้มหน้าลงทันที ขณะนี้คนที่โคสุเกะคินดาอิจิ คอยมองด้วยความสนใจมากที่สุดก็คือมาสุโกะ ตอนมองหน้าสุเกะคิโย แก้มของมาสุโกะแดงระเรื่อขึ้น มือที่ถือกล้องยาสั่นนิดๆ แล้วเปลี่ยนกลับมาเป็นสีหน้าดุดันดังเดิม ท่าทางสงบนิ่ง และเริ่มอัดยาเส้นอย่างเงียบๆ โคสุเกะคินดาอิจิคาดไม่ถึงกับความเข้มแข็งของผู้หญิงคนนี้ พาคุณสุเกะคิโยมาที่นี่ สิ้นเสียง สารวัตรทาจิบาน่า พนักงานสืบสวนนายหนึ่งผลักไหล่สุเกะคิโยผู้ถูกสวมกุญแจมือ สุเกะคิโยโซเซเข้ามาในห้อง นั่งลงหน้าโคสุเกะคินดาอิจิ ตามที่สารวัตรทาจิบาน่าชี้บอก พนักงานสืบสวนสองนายประกบเพื่อกันการหลบหนี สารวัตรทาจิบาน่าเดินมานั่งข้างโคสุเกะคินดาอิจิ แล้ว หลังจากนิ่งเงียบกันไปครู่ใหญ่ โคสุเกะคินดาอิจิหันไปทางสารวัตร ล้วงความจริงใหม่ๆได้บ้างไหมครับ สารวัตรทาจิบาน่าเบ้ปากไม่พูดไม่จา ดึงซองจดหมายยับสีน้ำตาลออกจากกระเป๋าเสื้อ ลองอ่านดูสิครับ โคสุเกะคินดาอิจิรับมา หน้าซองเขียนว่าคำสารภาพ ส่วนด้านหลังเขียนว่าสุเกะคิโยอินุงามิ ลายมือหวัดเขียนด้วยปากกาหมึกซึมเส้นใหญ่ มีกระดาษเขียนจดหมายเก่าหนึ่งแผ่นในซองจดหมาย เขียนด้วยลายมือหวัดเช่นเดียวกันกับหน้าซอง ผมขอสารภาพก่อนจะฆ่าตัวตาย ฆาตกรคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในบ้านอินุงามิทั้งหมดคือผม สุเกะคิโยคนเดียว นอกจากผมแล้วไม่มีใครเกี่ยวข้องกับคดีนี้เลย สุเกะคิโย อินุงามิ โคสุเกะคินดาอิจิอ่านแล้วไม่แสดงอาการตื่นเต้นแต่อย่างใด เขาเก็บจดหมายลงในซองแล้วส่งคืนให้สารวัตรทาจิบาน่า คุณสุเกะคิโยถือจดหมายฉบับนี้อยู่สินะครับ ครับ อยู่ในกระเป๋าเสื้อด้านใน แต่ถ้าคุณสุเกะคิโยคิดจะฆ่าตัวตาย ทำไมถึงไม่รีบลงมือ ทำไมจะต้องต่อสู้ตำรวจด้วย สารวัตรทาจิบาน่าเลิกคิ้ว คุณคินดาอิจิ หมายความว่าอะไรครับ คุณกำลังจะบอกว่าคุณสุเกะคิโยไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าตัวตายงั้นหรอ เมื่อวานนี้คุณอยู่ในที่เกิดเหตุก็น่าจะรู้สิ ถ้าคนของเราไม่ยิงมือขวาของคุณสุเกะคิโยแล้วก็ เขาต้องฆ่าตัวตายสำเร็จแน่ ไม่ใช่ครับ สารวัตร ผมไม่ได้หมายความแบบนั้น คุณสุเกะคิโยตั้งใจจะฆ่าตัวตายแน่นอน แต่เขาอยากจะให้ดูแนบเนียนสมจริง และดึงความสนใจให้มากที่สุด เพราะถ้าทำได้ จดหมายสารภาพของเขาก็จะดูสมจริงมากขึ้นไงครับ สารวัตรทาจิบาน่ายังทำหน้าไม่เข้าใจ แต่โคสุเกะคินดาอิจิก็ไม่ขยายความต่อ ไม่ใช่สิ เมื่อครู่นี้ผมพูดผิดไปข้อนึง ผมพูดว่าทำไมคุณสุเกะคิโยต้องต่อสู้ตำรวจ ความจริงคุณสุเกะคิโยไม่คิดจะต่อสู้เลยครับ เขาแค่แกล้งทำเป็นต่อสู้เท่านั้นเอง ปากกระบอกปืนของเขาไม่ได้หันไปทางตำรวจสักครั้ง ปืนกดลงพื้นหิมะตลอด สารวัตรไม่ทันสังเกตหรอครับ จะว่าไปตอนนั้นผมก็นึกสงสัยอยู่บ้าง อ๋อ ถ้าอย่างนั้นคงสังเกตเห็นสินะครับ โคสุเกะคินดาอิจิเสยหัวยุ่งยุ่งด้วยความดีใจ สารวัตรช่วยจำเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ตอนตัดสินโทษคุณสุเกะคิโยจะได้เอามาเป็นข้อหักล้าง สารวัตรทาจิบาน่านิ่วหน้าไม่เข้าใจอีก แต่โคสุเกะคินดาอิจิยังไม่ขยายความเช่นเดิม สารวัตร คุณสุเกะคิโยเล่าเรื่องในจดหมายฉบับนี้หรือยังครับ เขาฆ่าอย่างไรครับ เออ เรื่องนั้น สารวัตรทำหน้าปัญญาก เขาไม่พูดอะไรเลย พูดแต่ว่าฆาตกรคดีนี้คือเขาเอง ยืนกรานว่าไม่มีใครคนอื่นเกี่ยวข้อง แต่ไม่ยอมบอกอะไรนอกเหนือจากนี้ เข้าใจแล้วครับ ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าคุณสุเกะคิโยครับ โคสุเกะคินดาอิจิหันไปทางสุเกะคิโยด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเป็นมิตร ทว่าสุเกะคิโยเอาแต่ก้มหน้าไม่พูดไม่จา ใบหน้าของเขาคล้ายหน้ากากยางซึ่งสุเกะคิโยตัวปลอมสวมปิดบังใบหน้า ต่างกันตรงหน้ากากยางนั้นไร้ชีวิตและอารมณ์ ขณะที่ใบหน้าของสุเกะคิโยเต็มไปด้วยจิตวิญญาณและความเจ็บปวด หน้าคล้ำจากแดดแรงทางใต้ ร่างกายแข็งแรงทว่าซูบผอม ร่างกายเขาไม่ถึงกับดูแย่มาก หนวดเคราไม่มี หัวไถเกลียนตั้งแต่ต้นคอถึงครึ่งศีรษะด้านหลัง คล้ายเพิ่งไปตัดผมมาไม่นาน แต่ผมด้านบนยุ่งเหยิง โคสุเกะคินไดอิจิมองผมรองทรงของสุเกะคิโยด้วยท่าทางดีใจ คุณสุเกะคิโยครับ เขาเอ่ยขึ้นอีกครั้ง เป็นไปไม่ได้หรอกที่คุณจะเป็นฆาตกรในคดีทั้งหมดนี้ อย่างคดีคุณโทโยอิจิโร่วากาบายาชิ คุณวากาบายาชิตายด้วยยาพิษวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับ แต่คุณในชื่อซันเปยามาดะเพิ่งจะกลับจากสงครามในพม่าถึงฮากาตะวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ส่วนเรื่องที่คุณคงรู้จากสารวัตรแล้ว คืนวันที่สุเกะทาเคถูกฆ่าตายเป็นวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ผู้ชายสวมชุดทหารผ่านศึก ใช้ชื่อซันเปยามาดะเข้ามาพักบ้านคนเดินทางคาชิวายาเมืองนาสุล่างหนึ่งคืน แถมก่อนออกไปยังทิ้งผ้าขนหนูเปื้อนเลือดเขียนว่าสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเพื่อนรักฮากาตะด้วย ทางตำรวจนำไปตรวจกับทางฮากาตะ รู้ว่ามีคนใช้ชื่อซันเปยามาดะโดยสารเรือ มาขึ้นท่าในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนจริง หนำซ้ำซันเปยามาดะยังลงสถานที่ปลายทางว่า สามสองหนึ่ง โคจิมาชิโตเกียว ซึ่งตรงกับที่อยู่ในสมุดลงนามแขกบ้านพักคาชิวายาและตรงกับที่อยู่ของบ้านอีกหลังในโตเกียวด้วย แปลว่าคุณกลับมาโดยเปลี่ยนชื่อตัวเอง แต่คิดสถานที่ปลายทางไม่ออก จึงใช้ที่อยู่บ้านในโตเกียว แต่คุณเพิ่งกลับมา จึงไม่รู้ว่ามีการเปลี่ยนชื่อเขตไปแล้ว คุณยังเขียนชื่อโคจิมาชิตามเดิม สุเกะคิโยยังไม่ปริปาก คนอื่นๆ ดูจะตั้งใจฟังโคสุเกะคินไดอิจิ ผู้ยิ่งกว่าเขาเสียอีก เอาล่ะ หลังจากพักฮากาตะคืนหนึ่ง วันรุ่งขึ้นวันที่สิบสาม คุณออกจากที่นั่นมุ่งหน้าเข้าโตเกียว และเป็นไปได้แน่นอนว่าคุณจะมาปรากฏตัวที่คาชิวายะในคืนวันที่สิบห้ากับซันเปยามาดะ ทหารผ่านศึกผู้มาถึงฮากาตะในวันที่สิบสองคนนั้น เป็นคนคนเดียวกัน หรือพูดอีกอย่างก็คือ ทั้งสองคนนั้นก็คือคุณนั่นเอง คุณสุเกะคิโยครับ รู้ไหมว่าผมกำลังจะพูดอะไร ผมกำลังจะบอกว่าคุณกลับมาถึงฮากาตะวันที่สิบสองพฤศจิกายน แล้วคุณจะเป็นฆาตกรฆ่าโทโยอิจิโร่วากาบายาชิในวันที่สิบแปดตุลาคมได้อย่างไร ทุกคนกลั้นใจมองหน้าสุเกะคิโย สุเกะคิโยเงยสีหน้าหวาดหวั่นขึ้นเป็นครั้งแรก เรื่องนั้น เรื่องนั้น สุเกะคิโยปากคอสั่น คดีวากาบายาชิผมไม่รู้ ผมพูดถึงสามคนที่ถูกฆ่าตายในบ้านนี้ คดีวากาบายาชิไม่เกี่ยวอะไรกับคดีฆาตกรรมในบ้านนี้ ทันใดนั้นโคสุเกะคินดาอิจิเริ่มเสยรังนกกระจอกยุ่งเหยิงบนหัว สุเกะคิโยยังไม่รู้นิสัยของคินดาอิจิ จึงตกใจทำตาโต ส- สารวัตรครับ ได้ยินคุณสุเกะคิโยพูดแล้วใช่ไหมครับ คุณสุเกะคิโยยอมรับเป็นนัยๆแล้วว่า ซันเปยามาดะผู้กลับมาจากสงคราม มาถึงฮากาตะวันที่สิบสองพฤศจิกายน กับซันเปยามาดะผู้ไปปรากฏตัวที่บ้านพักคาชิวายะในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนเป็นเขาเอง แย่แล้ว ประกายตาของสุเกะคิโยลุกวาวเร่าร้อนขึ้น เขาไหล่ตกก้มหน้าอย่างหมดหวัง โคสุเกะคินดาอิจิยิ้มพลางพูดว่า เปล่าครับ คุณสุเกะคิโย ผมไม่ได้ตั้งใจจะหลอกคุณเลย แค่อยากจะให้แน่ใจเรื่องนั้น เท่านี้คุณก็ช่วยผมได้เยอะแล้วครับ ว่าแต่คุณสุเกะคิโยครับ คดีวากาบายาชินั้นยังไม่แน่ว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมบ้านอินุงามิหรือเปล่า แต่ความคิดของผมเป็นฆาตกรคนเดียวกันแน่ แต่คดีนั้นเอาไว้ก่อนเถอะครับ เรากลับมาที่คดีฆาตกรรมคุณของคุณสุเกะคิโยตัวปลอมดีกว่า เขาถูกฆ่าตายในช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่ม คืนวันที่สิบสอง และหลังจากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมง ศพถูกเอาไปปักกลับหัวในทะเลสาบ คุณสุเกะคิโยครับ เวลานั้นคุณอยู่ที่นี่ ที่เมืองนาสุหรือเปล่าครับ สุเกะคิโยเงียบ เขาจะไม่เปิดปากอีกแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หรือมีอะไรเข้ามา โคสุเกะคินดาอิจิยิ้มพลางสั่นกระดิ่ง บ่าวหญิงเข้ามาตามเสียงกระดิ่ง เอ่อ เธอช่วยไปพาคนที่รออยู่ด้านโน้นเข้ามาหน่อย บ่าวหญิงออกไปครู่หนึ่ง แล้วพาชายสองคนกลับเข้ามา คนหนึ่งสวมเสื้อคอตั้งสีดำ อีกคนสวมชุดทหารผ่านศึกสีกากี ทั้งคู่ยังหนุ่ม สารวัตรเลิกคิ้วด้วยความสงสัย สารวัตรครับ ขอแนะนำ คนนี้ชื่อคุณเคจิอุเอดะ ทำงานสถานีนาสุบน เป็นคนยืนรับตั๋วในทางออกช่องเก็บตั๋ว ตอนที่รถไฟจากชินจูกุมาถึงที่สถานีนาสุบน เวลาสามทุ่มห้านาทีคืนวันที่สิบสาม อีกคนชื่อคุณริวตะองงูจิ เป็นคนขับรถถีบรับจ้าง คอยผู้โดยสาร อยู่หน้าสถานีในช่วงเวลาเดียวกัน เอาล่ะ คุณอุเอดะ คุณโองูจิ จำคนคนนี้ได้ไหม โคสุเกะคินดาอิจิชี้ไปทางสุเกะคิโย ชายทั้งสองพยักหน้า คนนี้น่ะหรอ เคจิอุเอดะพูด เป็นผู้โดยสารคนเดียวที่ลงจากรถไฟ ขบวนโตเกียวที่สถานีนาสุบน เวลาสามทุ่มห้านาทีในคืนวันที่สิบสามครับ คืนนั้นหิมะตกหนัก ผมจำได้เพราะว่าท่าทางเขาดูแปลกๆ ตั๋วที่ได้รับมาก็เป็นของสถานีชินจูกุครับ เรียวตะโองูจิคนขับรถถีบรับจ้างเสริมว่า ผมก็จำได้ครับ ตอนรถไฟขบวนสามทุ่มห้านาทีคืนวันที่สิบสามมาถึง ผมรอผู้โดยสารอยู่หน้าสถานี ผู้โดยสารที่ลงจากรถไฟขบวนนั้นมีน้อยมากครับ ผมเรียกให้เขานั่งรถถีบแต่เขาไม่พูดอะไร เอาแต่เดินก้มหน้าย่ำหิมะครับ ไม่ผิดแน่ เพราะคืนนั้นหิมะตกหนักครับ อ๋อ งั้นเหรอ ขอบใจนะ ทางตำรวจอาจจะเรียกมาถามอีก วันนี้แค่นี้แหละ ทั้งสองคนเดินออกไป โคสุเกะคินดาอิจิหันไปทางสารวัตร เช้านี้ผมเอารูปถ่ายของคุณสุเกะคิโยไปลองถามที่สถานีนาสุบนดู ผมติดใจทรงผมของคุณสุเกะคิโยนะครับ คนเพิ่งจะตัดมาได้แค่ สามสี่ วันเท่านั้น คุณสุเกะคิโยไม่มีทางตัดผมแถวนี้แน่ เพราะถ้าเข้าร้านตัดผมย่อมปิดใบหน้าของตัวเองไม่ได้ ถึงตัวช่างตัดผมจะไม่รู้จักคุณสุเกะคิโย แต่ไม่ได้แปลว่าลูกค้าในร้านจะไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นถ้าคุณสุเกะคิโยคิดจะตัดผม เขาจะต้องตัดที่อื่นซึ่งไม่ใช่แถวนี้ ผมอยากรู้ว่าเขามาถึงที่นี่เมื่อไหร่ จึงลองไปถามที่สถานีดู ผมคิดว่าคุณสุเกะคิโยไม่จำเป็นต้องซ่อนหน้าอีก เพราะคุณสุเกะคิโยสวมชุดทหารผ่านศึก ตอนนี้คนนาสุทุกคนต่างรู้ดีว่าตำรวจกำลังตามตัวผู้ชาย ชุดทหารผ่านศึกที่ปิดหน้า ถึงคุณสุเกะคิโยจะไม่อยากให้คนเห็นหน้า แต่ก็คงปิดหน้าไม่ได้แล้ว คุณอุเอดะกับคุณโองยูจิถึงจะจำหน้าเขาได้ยังไงล่ะครับ โคสุเกะคินดาอิจิหันไปทางโคคินมิยาคาวะ ครูโคคินครับ คุณก็นั่งรถไฟขบวนที่จะมาถึงสถานีนาสุบน เวลาสามทุ่มห้านาทีวันที่สิบสามใช่ไหมครับ ค่ะ ใช่ค่ะ เสียงโคคินทำท่าจะขาดห่วง คุณอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับบ่ายในโตเกียว เห็นข่าวคดีฆาตกรรมคุณสุเกะคิโยก็เลยรีบมาสินะคะ ค่ะ โคสุเกะคินดาอิจิยิ้มแล้วหันไปทางสารวัตรทาจิบาน่า สารวัตรเข้าใจแล้วหรือยังครับ คูโคคินรู้ข่าวฆาตกรรมคุณสุเกะคิโยจากหนังสือพิมพ์ฉบับบ่ายจึงรุดมาจากโตเกียว ถ้าเช่นนั้นคุณสุเกะคิโยผู้มาจากโตเกียวด้วยรถไฟขบวนเดียวกันอาจจะอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับบ่ายที่โตเกียวก็ได้ อย่างน้อยก็มีความเป็นไปได้แปลว่าคุณสุเกะคิโยอาจจะได้ข่าวฆาตกรรมสุเกะคิโยตัวปลอมจากหนังสือพิมพ์ฉบับบ่ายด้วยความตกใจจึงรีบกลับมา แต่กลับมาเพื่ออะไรล่ะครับ เพื่อจะแกล้งทำเป็นฆ่าคุณทามโยะ แกล้งทำแกล้งทำหรือ ทามโยะเงยหน้าขึ้นราวกับถูกสะกิดใบหน้าขาวซีดในตาที่จ้องโคสุเกะคินดาอิจิร้อนแรงเป็นประกาย โคสุเกะคินดาอิจิพูดปลอบ ใช่ครับแกล้งทำ คุณสุเกะคิโยไม่มีความคิดจะฆ่าคุณสักนิดเขาแกล้งทำเป็นว่าอยากจะฆ่าคุณให้คนอื่นเห็นเพียงแค่ต้องการให้จดหมายสารภาพดูสมจริงมากขึ้นเท่านั้นเองครับ ฉับพลันนั้นความสะเทือนใจแผ่ซ่านไปทั่วร่างทามโยะ ร่างเธอสั่นไปทั้งร่างขณะจ้องโคสุเกะคินดาอิจิด้วยสายตารุ่มร้อน น้ำในตาพลันเอ่อล้นน้ำตาไหลพรั่งพรูราวกับน้ำตก ทามโยะร้องไห้โฮ